กชายที่สุดจากแม่ สาวนนท์อ๋อเขียนติดกันว่าสดถนนจากแม่สาวนนท์นะครับขอบคุณมากหนึ่งหมื่นบาทขอบคุณครับนี่รายชื่อนะครับอ่าเราตรวจสอบจะได้ตรวจสอบถูกนะ
ทีมสาวนนท์นะจ๊ะมอบไปหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ขอบคุณครับโอ้ย
ให้อะไรคะ
ขอบคุณครับผม นั่งโอ้นั่งไม่ไหวแล้วเนี่ย ขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ เปิดมากนิดนึงนะเพลงต่อไปแต่มาเลยจ้า ครับ ขอบคุณครับเลขหนึ่งโอเค ฮะ ขอขอขอเลข มีหนึ่งแล้วก็ต้อง
ให้เลขอีกแล้วให้เลขอีกแล้ว
หนึ่งศูนย์นะจริงไหม มีเลขดีอ่ะหนึ่งศูนย์ นะพี่ชื่ออะไร อนันต์น้องชื่อดีเป็นมงคล ไอ้ตัวหนึ่งโอ้โห หนึ่งศูนย์
อีกตัวหนึ่งอีกนะหนึ่งศูนย์อะไร
มองก่อนอะไรที่อยู่ใกล้ตัว
ออกไปแล้วนะ
ฮะ
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าซื้อกันเองนะไม่เกี่ยวนะ ซื้อเองแล้วก็ตีกันในครอบครัวต่อ ครับผม ทุกๆเดือน
เอาไปถ่ายรูป
ผมก็จะได้ยินพ่อกับแม่ลั่นบ้านกันเรื่องตัวเลขนะ
เอาไปไว้เซลฟี่
ผมก็จะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ มาสนุกกันต่อจ้ะ
อย่าเพิ่งให้ป้านก
น่าจะเพลงนิ่งมั้ง
อย่าเพิ่งให้
น่าจะใช่ ดื่มน้ำเย็นให้ชื่นใจ
อ่าดื่มน้ำแล้วนะจ๊ะ แม่เดือนมาช่วยนะคะ
ทดสอบ
ใครจะให้เพิ่มนะคะก็
ขออนุญาตพักเบรกสักครู่เดียวโอ้โห
อ้าวโห
ให้ได้ หายอกหายใจกันสักนิดนึง
อ่า
เอ
อ่า
อ ในช่วงนี้เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยว
ฮะ
ก่อนที่น้องไรอันเขาจะขึ้นมาบนเวทีอย่างเงี้ยเขารู้ไหม
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขารู้อะไรหรือเปล่า
เขา เขารู้ไหมว่ารายได้ที่เกิดบนเวทีแห่งนี้
อ่า อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์
ยังไง
เป็นของพิธีกร
หัวเราะแบบมีเลสไน
ขอโทษที่เล่นไหน
แหมจริงๆเลยเชียว
จริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงนะไม่ค่อยอยากยืนใกล้น้องไรอันนะ
เออทำไม
ผมหมองเลย
ทำไมท่านผมแล้วผมจะเหลืออะไร
เออเอาอย่างนี้ในช่วงนี้เนี่ยต้อง
ฮะ ฮะ
แม่แม่สมมาตรจะให้อีกเท่าไหร่คะแม่จะให้อีกเท่าไหร่แม่แจ้งมา
ต้องบอกว่า วันที่น้องไรอันมาที่นี่
ครับผม
เลยเดี๋ยวหนูจะหยิบตังค์ให้น้องเพิ่มนะคะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ให้นะคะ
ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่มอบความสุขให้กับพื้นที่แห่งนี้
ใครอยากให้เพิ่มเท่าไหร่นะ
ใช่แล้ว
นั่นก็คือท่านนายกทวีแสงกระจ่าง
คะแจ้งได้เลยนะคะตอนนี้มีอยู่หนึ่งหมื่นสามร้อยนะแม่อยากให้เท่าไหร่แม่แจ้งได้เลยค่ะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผมขออนุญาตต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่ง
ยินดีต้อนรับท่านด้วยครับ
ครับปรบมือหน่อยครับแล้ว
อ่า
ท่านมีคำพูดดีๆที่จะมอบให้กับทุกคนท่านมีคำพูดดีๆที่จะมอบให้กับน้องไรอัน
อ่า
และก็ที่สำคัญท่านขออนุญาตนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับน้องไรอัน
ได้เลย
ครับ
นะฮะแล้วก็บรรดาแฟนคลับแฟนเพลงของน้องไรอันด้วย
หนูพักมือแป๊บหนึ่งนะคะหนูเมื่อย
เดี๋ยวเรามาเราจะ
โอเค
หนึ่งพันนะคะได้
มาเซลฟี่กัน
ครับ
จ้ะ
ครับผม
ผม อนุญาตเลยแล้วกันนะครับผม
เป็นหมื่นสี่นะคะ เป็นหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะขอบคุณแม่สมมากนะคะ
อ่าได้ไหมฮะทางนี้
เอาค่ะ
เดี๋ยวเริ่มต้นจากการเซลฟี่ก่อนเลย
เอามาเท่าไหร่แล้วแม่จำ
อ่า
เอาเป็นว่าให้ข้างหลังนะข้างหลังช่วยบอกบอกรักหน่อยไหมบอกรักบอกรัก
ด้วยเด้อ ไม่รู้
ขอได้ไหมอย่างนี้อย่างนี้อ่า
เอ อบอกรักบอกรัก
อ่
กลับไปนับ
หน่อย
า
มีมาเท่าไหร่
โอ้โห
แสนแปด
เดี๋ยวเขาบอกว่าให้ขยับมานิดนึง
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยได้ไหมอีกหน่อยได้ไหม
ขยับมาหน้าเวทีนิดนึง
อ่าอีกนิดนึง
ถือคาถาด้วยนะคะถือคาถาดอกไม้ด้วยนะจ๊ะพอแล้วลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้น้องเองเลยให้น้องเองเลย
พอแล้วลูก
เออ
เออ
หมื่นสี่นะคะ
แหม
จริงๆเนี่ยของผมก็มีนะแบบนี้
สี่นะจ๊ะไม่ได้ประมูลอะไรนะแม่
จริงหรือเปล่า
เคยมีคนมอบให้ผมแต่ตรงกลางมันเขียนว่าอุทิศให้
ของใคร ของภูเก็ตป่ะ
อันนั้นมันพวงหรีดมันจะบ้าหรือไง
โอ้ย ขวัญใจ
หมื่นสี่ค่ะ
เอฟซี ของจริงอะนะ
โอ้โหบอกเลยว่า
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมอบความสุขมากมายให้กับคนในพื้นที่ของจังหวัด
อ่า
Rayong เลย
นี่อาจารย์ว่า เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาจากทุกภูมิภาคเลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ย
อ่า
ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นจากกรุงเทพนะขอเสียงคนกรุงเทพมาเลย
เออ โอ้ยโอเค
ขอเสียงคนภาคอีสานเลย
ร่มกำลังขึ้นนะคะร่มกำลังขึ้น
ภาคใต้แล้วภาคใต้มาเลย ภาคเหนือภาคเหนือ
เออ
ภาคกลางภาคกลาง
เออ
เจ้าของพื้นที่ภาคตะวันออก
เออ
ร่มของ เอฟ ซี ภาคอีสานนะคะร่มขึ้น
สรุปได้ก็คือเป็นคนหมดทุกภาค
แหม แน่นอน
อาพี่ลินเขาไม่ให้ร่มแล้วเหรอ
พกไปทุกภาคแล้วนะตอนนี้
ครับผม
ให้เป็นเงินก้อน ไม่รู้ เขาคงไม่ให้ร่มแล้วแหละเขา คาถาก็มีสองข้างแต่มือมีแค่สองมือนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเองน้องไรอันได้เซลฟี่กับแฟนคลับสักนิดเดียวนะครับ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าแฟนคลับโอ้โห
อ่ะยังไงก็ได้นะจ๊ะถือไปถือไป
มากันยังเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ร่มภาคอีสานนะคะเต็มจอ
นิดเดียวครับ
แหม
เลยเห็นไหมเนี่ยเออ
นี่เขาเขียนเลยนะ เอฟ ซี ภาคอีสานเฮ้
นี่นี่
ย
มีครบทุกภาคจริง
มาจากต่างประเทศก็มี
ๆฮะ
พิสมัย เอฟ ซี ยู เอส เอ โอ้โห
โอ้โห
ซี ยู เอส เอ พวงพวงที่พวงเมื่อกี้
โอ้โหมาจากต่างประเทศก็มีด้วย
นี่นะเขาเรียกว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ้าวเบอร์อีกแล้ว
เออ
สำหรับที่มากความสามารถจริงๆคนนี้โอ้โหเราติดตามมาโดยตลอด
ถ้าน้องไรอันนักนะครับสามารถฝากพี่ไว้ได้
ไม่เห็น ไม่น่ามานะ
เราอ่ะเรามีผลพลอยได้ตลอดเราเออ
มันเบอร์อีกแล้วนะแม่ ก็มันเป็นอะไรวันนี้
แต่นั่นไม่มีทางหนักอันนี้คือเป็นน้ำใจจากแฟนเพลงกับแฟนคลับแน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
เออหนักกว่านี้ก็ทนได้เออ
เออ
สำหรับแฟนคลับทุกท่านเลย
เมื่อสักครู่นี้เป็นคำพูดที่น่ารักมาก
ว่ายังไง
นั่นก็คือเขาแทนตัวเองว่าลูก และก็คนที่มาดูแลเขาเนี่ยเขาเรียกแม่แม่ น่ารัก
เออ เออ
ติดตามกันมาตั้งแต่ประกวดจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ต้องบอกว่าน้องไรอันเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
นะครับแล้วก็เป็นแชมป์สองร้อยสมัย
สองสมัยครับหมายหมดนี่
กลับมาวันนี้เอออ่าโอเคครับขออนุญาตนะครับได้ให้ท่านนายกนะครับได้
โอ้โห
ขอบคุณทีมภาคอีสานด้วยนะคะขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะข้าวต้มมัดกับโบนัสปีนี้นะคะได้ไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับทาง น้องไรอันครับผม โอ้โห นี่แยกไม่ออกเลยนะคนไหนนายกคนไหนไรอันเนี่ย
เป็นยังไงอ่ะ
ไม่มีใครให้เพิ่มแล้วใช่ไหมแม่หนูจะได้เขียนราคาแบบเป๊ะๆแล้วนะจะได้ไม่แก้แล้วนะ
เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห
เออ
คะตอนนี้ได้หมื่นสี่นะจ๊ะ
นายกยิ้มได้ครับผม
นายกยิ้มเยอะยิ้มเยอะ แหม ยิ้มมาหล่อมาก
น้องเพิ่งมาค่ะน้องเพิ่งมา <laughs> เทนเทนน้องใหม่เห็นยันในกางเกงนะคะแม่
เอาละนะครับเดี๋ยวอนุญาตให้ท่านนายกได้พูดคุยกับท่านกับน้องไรอันนิดเดียวครับผม
<laughs> เหงื่อไหลลงขา ยิ้มแก้มปีไปนะคะวันนี้ปังมากนะคะต้องขอบคุณ
ครับก็ วันนี้ต้องขอบคุณน้องไรอันเนาะ
ทุกๆคนมากๆเลยนะคะ
ดูในทีวีตลอด วันนี้ดูดีโออยู่
ตอนนี้ดูรีโออยู่นะคะ
นะครับเราดูด้วยกันนะครับก็คิดไม่คิดไม่ฝันว่าพี่น้องจะเดินทางมาตัง มาตั้งแต่บ่ายโมงสองโมงมาจองไปอีกแล้ว แต่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่พอ เอาไปสี่ร้อยยังไม่พอ นะครับก็เลยบอกว่า ภาษาหยองเนาะภาษาหยอง
มีหยอกกันด้วยอ่ะ
บอกว่าจริงๆแล้วความตั้งใจเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่า
<laughs> มีหยอกกันด้วยอ่ะ
ไรอันมาวันนี้
ที่รักเขาฝากตังค์หน่อยสิ
คนจะมากมายขนาดนี้
<laughs> นี่ที่รักเขาฝากตังค์หน่อยสิ
นะครับแล้วก็ รายการได้เจ็ดวันสิบเก้าถึงยี่สิบห้าเนี่ย
ฝากหน่อยไม่มีที่เก็บ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องลีโอ
อันนั้นไม่ให้เหรอ
นะครับวันวันที่ยี่สิบห้าน้องลีโอจะมาที่นี่เช่นกันนะครับทุกคนนะ
ไม่เกี่ยว ของหนู เนี่ยเดี๋ยวไม่มีค่าทางด่วนกลับนะบอกให้นะเหลือแค่นี้นะ
น้องประสานกันมามามาคู่กันมาทำด้วยนะครับ
เนี่ยเก็บเลยเก็บเลยกระเป๋าเนี่ยไปเลย
ก็เลย ฝากบอกพี่น้องว่า จัดงานไม่มีคน
ล่มหุบได้ค่ะล่มหุบได้นะคะ
นะครับก็ มันก็ไปไม่รอดนะครับ
อ่ะปาก ปากกา
ดังนั้นก็ขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาให้ความ ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือในการที่มาชมดาราศิลปินดารานักร้องก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนจัดงานนะครับก็
ถ้ามีคนบังกล้องหนูอะกล้องหนูก็จะเบลอนะแม่นะ
อยากให้น้อง
ก็เลย ต้องคอยปรับหน้าปรับหลังอยู่ตลอด
น้องไรอันมาอีกไหมครับ อยากเสียงดังๆเลยครับ ยังมาได้ไหม ยังมาได้อยู่เนาะยังมาได้อยู่
พรุ่งนี้ก็มาได้แม่
เพราะว่าอีกไม่กี่วันเราจะจัดการลานวัฒนธรรมนะครับจะมีวัฒนธรรมดีๆและที่ตลาดกลางอย่างนี้เพราะว่า
นอนบนทางด่วนเลยไม่มีตังค์จ่าย
เราจะมาทำงานเรื่องเกี่ยวกับ
แหมป้าจีดนี่นะ
การท่องเที่ยวนะครับให้คนได้มาเที่ยวแล้วก็มาจับจ่ายสินค้าในตลาดกลางแต่ก็กราบขออภัยจริงๆว่าเรามาจัดงานเท่านี้จัด
อันเร็ว
ทุเรียนหมด นะทุเรียนใกล้หมดเหลือน้อยราคาแพงนะครับก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วก็ติดปัญหาหลายอย่าง
โอนแล้วขอบคุณแม่สมมาตรนะจ๊ะปิดไปที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะ
นะครับเลยต้องจัด งานดนตรีสีสันดนตรีด้วยนะครับแล้วสีสันด้วยแล้วก็ผลไม้ด้วยของดีเมือง Rayong ด้วยยังไงก็ฝากขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาต่างจังหวัดแล้วก็ในพี่น้องในในละแวกใกล้ละแวกใกล้เคียงนะครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็คิดว่าอีกไม่นานอีกไม่กี่เดือนก็จะมีงานลานวัฒนธรรมก็คงต้องให้ไรอันมา ช่วยงานอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้โห นี่คือการจองตัวตรงนี้เลยนะ
จองเรียบร้อยแล้วนะคะจองเรียบร้อยแล้วนะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ท่านนายกบอกแล้ว
อ่า
ว่าถ้าเสียงดังพอ
สงสัยทีมนนท์จะ
เออ
เดี๋ยวจะมาให้
ไม่ให้นะคะเพราะว่า
อีกแล้ว
เพราะว่ามันซ้ำกันนะคะทีมนนท์ก็เลยให้เป็นเงินซ่อนมาหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ถ้าอยากจะอีกขอเสียงดัง ช่วงนี้ไม่ต้องรอคอยกันอีกต่อไป
ครับผม
มาต่อกับความสุขที่น้องไรอันจะมอบให้กับทุกท่านเลย
เออ
เอาเป็นว่ามาพบกับไรอันกับบัณฑิตเลยครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านนายกทวีปด้วยเพลงเร็วจบไป
อ่ะปรึกษากันอยู่นะคะ แม่กับลูก
จ้า
<laughs> ปรึกษากันก่อนนะเอา
เดี๋ยวมาเพลงช้ากันครับเพลงช้าสองบทเพลงกันมาปิดท้ายกัน
เอาไงอ่ะ ข้าวต้มมัดกับขอบคุณแฟนเพลงต้องมาแล้วนะคะอีกสองเพลงสุดท้ายนะจ๊ะ
มาหนึ่งปีแล้วนะ
ข้าวต้มมัดไม่มานะปลาเก็บนะคะ หมื่นสี่นะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้า
นะครับ โอ้โห ข้าวต้มมัดทำจากข้าวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวปิดท้ายกันในค่ำคืนนี้ครับกับบทเพลงช้าๆซึ้งๆวันนี้ครบรอบหนึ่งปีด้วยอยากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ support แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยกับบทเพลงนี้ครับขอบคุณแฟนเพลงครับ ปิดท้ายค่ำคืนนี้ครับกับบทเพลง สุดซึ้ง ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ของหนูเนี่ย ของพี่เอาไปลดแล้วอ่ะ ไม่เราไปเปิดดูเปิดกินด้วยของหนู เนี่ย ไอ้อะไรนะข้าวเหนียวไอ้ทุเรียนกวน พ่อไปไหนอ่ะ ขยับรถแล้วเหรอไปไหนพี่ไก่ ทำไมต้องเจาะดูกันขนาดนั้นเนี่ย มีจะชู้ไหมมีจะชู้ไหมพ่อมีชู้ ทุกคนค่ะตอนนี้ไรอันไรอันร้องไห้ไปด้วยนะ โอ้ตื้นตันใจอ่ะ แม่เอาจะชู้ไปให้นะคะ น้องน้ำตาไหลนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณดาวร้อยทุกดวงด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่ใคร มาเก่งหรือดังกว่าใครใคร คุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เท วา สถิตมาฟ้า ยิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เธอมา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน
ขอบคุณทุกคนมากๆนะ แม่รับของ แม่รับของ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับรักทุกคนมากๆรักมาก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 
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะแบบตื้นตันนะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณ
อืม อืมโอ้โหรักสุดยอด
ขอบคุณทั้งหน้าเวทีแล้วก็ในไลฟ์สดนะคะแล้วก็แม่ๆทางบ้านนะคะที่
แล้วเป็นไหมนะ จ้า
คอยให้กำลังใจน้องมาตลอด
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะป้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
รักที่สุดเลยนะ นะครับโอ้โหขอบคุณทุกคนมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่นะแม่นะครับผมครับผมครับผมไปกล่าวลาสักนิดนึงนะกล่าวลาสักนิดนึงนะ
ค่ะกล่าวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มางานด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับก็ขอให้อยู่กันไปอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี
สักครู่นะคะสักครู่
นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ร้อยไปเลยนะนะได้ได้ หนูร้อยหนึ่งนะหนูอยู่ร้อยหนึ่งคุณแม่ต้องอยู่ด้วยนะ ได้เลยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับพบกันใหม่งานหน้าครับ
สวัสดีค่ะ แม่นะคะก็ยังอยู่กันด้านหน้าเวทีนะคะก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอัน กาจบัณฑิตอาจารย์โอ้โห
น้องลงไปเลยนะคะ
มอบความสุขมากมายให้กับคนในจังหวัด Rayong และก็คนที่ติดตามมาเป็นแฟนคลับโอ้โหตัวยงเลย
สุดยอดจริง
เมื่อสักครู่นี้มีเสียงตะโกนขึ้นมา
ๆว่า
โอ้ย
สายเจ้าทองโผล่มาเองที่บ้าน
ผมก็เคยได้แบบนี้เหมือนกัน
เออ นี่นะอย่างเงี้ยนะ
แบบนี้เลยติดแบงค์แบบนี้แต่ว่ามันเป็นพุ่มๆอ่ะ
เป็นพุ่มๆใช่ไหม
เออมีไม้เสียบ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 
นี่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าพุ่มพระป่าเอง
เอาละ
ไม่ใช่เอออะไรของวัด
ในช่วงนี้นะครับใครที่ยังถ่ายรูปนะครับเก็บในเรื่องราวของของฝากของขวัญหรือของรางวัลที่จะให้กับน้องไรอัน
อ่า ครับ อ่า
ยังสามารถที่จะส่งต่อได้นะจ๊ะ
น้องยังอยู่น้องยังอยู่ให้เรานะได้รับรางวัลจากพวกเรา
ในช่วงในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือความน่ารักของศิลปิน
ใช่แล้ว
ที่มอบให้กับแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นในเสียงหัวเราะเสียง
อ่า นี่เลย
ดนตรีเพราะ
ครับผม
แฟนคลับขอเพลงอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่
โอ้โห ร้องได้ทุกเพลง
ร้องได้ทุกเพลง
โอ้โหอะไรนะนี่เป็นอัจฉริยะมากนะ
อ่าฮะ
มีความจำกับเพลงเยอะมาก
แล้วก็ที่สำคัญเลยนี่คือเงาเสียงของพี่แอลพี่แอล
บอกเลยว่า
ยอดรักสลักใจ
นี่คือเป็นจริงๆแล้วและอันนี้เป็นมรดกของประเทศเรา เออ
ใช้คำว่างั้นเลยนะ
เป็นมรดกนะ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่คือมีน้อยคนนะที่จะได้แบบนี้นะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาละ